เป็นเจ้าถิ่นที่ครองบอลได้เยอะกว่านะครับ
อ่าครับบาสโตสเปิดบอลโด่งเข้าไปหน้าประตูแล้วก็ลูกนี้หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำครับ โอ้จังหวะนี้กวินพลาดครับออกมานอกเขตมากไปหน่อยครับโอ้บาสโตสยิงเลยครับตรงนี้
เป็นประตูที่สองของบาสโตสในฤดูกาลนี้ครับ
อ่าครับบาสโตสเปิดบอลโด่งเข้าไปหน้าประตูแล้วก็ลูกนี้หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำครับ โอ้จังหวะนี้กวินพลาดครับออกมานอกเขตมากไปหน่อยครับโอ้บาสโตสยิงเลยครับตรงนี้
เป็นประตูที่สองของบาสโตสในฤดูกาลนี้ครับ แต่ที่แน่ๆลูกนี้ถือว่าสวยงามมากๆครับ บอลฮุกแล้วก็เสียบก้นตะข่ายเลยครับบุรีรัมย์ออกนำ หนึ่งศูนย์ ครับ นาทีที่สี่สิบเจ็ดครับ กวินเองนี่ยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ
นี่ดูอีกครั้งครับ
ดูครับจังหวะปัดนี่สี่สิบหลาได้นะครับปัดแล้วโอ้โห น้ำหนักพอดีมากๆครับทิศทางก็พอดีนะครับ
อ่าครับบาสโตสเปิดบอลโด่งเข้าไปหน้าประตูแล้วก็ลูกนี้หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำครับ โอ้จังหวะนี้กวินพลาดครับออกมานอกเขตมากไปหน่อยครับโอ้บาสโตสยิงเลยครับตรงนี้
เป็นประตูที่สองของบาสโตสในฤดูกาลนี้ครับ แต่ที่แน่ๆลูกนี้ถือว่าสวยงามมากๆครับ บอลฮุกแล้วก็เสียบก้นตะข่ายเลยครับบุรีรัมย์ออกนำ หนึ่งศูนย์ ครับ นาทีที่สี่สิบเจ็ดครับ กวินเองนี่ยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ
นี่ดูอีกครั้งครับ
ดูครับจังหวะปัดนี่สี่สิบหลาได้นะครับปัดแล้วโอ้โห น้ำหนักพอดีมากๆครับทิศทางก็พอดีนะครับ บาสโตนี่แก ยิงสองประตูที่ย้ายมาเล่นในไทยลีกนี่สวยทุกลูกครับ เกมนครศรีมาก็ยิงแบบ
อ่าครับบาสโตสเปิดบอลโด่งเข้าไปหน้าประตูแล้วก็ลูกนี้หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำครับ โอ้จังหวะนี้กวินพลาดครับออกมานอกเขตมากไปหน่อยครับโอ้บาสโตสยิงเลยครับตรงนี้
เป็นประตูที่สองของบาสโตสในฤดูกาลนี้ครับ แต่ที่แน่ๆลูกนี้ถือว่าสวยงามมากๆครับ บอลฮุกแล้วก็เสียบก้นตะข่ายเลยครับบุรีรัมย์ออกนำ หนึ่งศูนย์ ครับ นาทีที่สี่สิบเจ็ดครับ กวินเองนี่ยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ
นี่ดูอีกครั้งครับ
ดูครับจังหวะปัดนี่สี่สิบหลาได้นะครับปัดแล้วโอ้โห น้ำหนักพอดี